วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของชายที่รวยที่สุดในโลกที่ชื่อว่าบิล เกต โดยในปีนี้เขามีอายุครบ ห้าสิบห้ากะรัตพอดี แต่ถ้าจะให้พูดถึงประวัติและก็ความสำเร็จก็คงจะเก่าเกินไปแล้ว เพราะว่าหลายคนคงเคยอ่านหรือว่าหาข้อมูลเกี่ยวกับเขามาบ้าง วันนี้เราก็เลยมีข้อคิดดีๆที่บิล เกตเคยพูดเอาไว้ เพื่อตอบคำถามยอดฮิตของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการประสบความสำเร็จ แล้วก็ร่ำรวยมหาศาลเหมือนอย่างเจ้าพ่อ Microsoft คนนี้ กับ eleven Things You Don't Get to Learn in School หรือว่า สิบเอ็ด สิ่งที่โรงเรียนไม่ได้สอนคุณ กฎข้อที่หนึ่ง ชีวิตนี้ไม่ยุติธรรมนักหรอก ทำความเคยชินกับมันซะเถอะ กฎข้อที่สอง โลกไม่สนใจหรอกว่าคุณจะมั่นใจในตัวเองแค่ไหน แต่โลกนี้คาดหวังความสำเร็จที่เกิดจากความมั่นใจของคุณต่างหาก กฎข้อที่สาม ไม่มีทางที่คุณจะทำเงินได้ปีละ หกหมื่น เหรียญ หรือว่าเกือบ สอง ล้านบาท ทันทีที่เพิ่งจบมัธยม กฎข้อที่สี่ ถ้าคุณคิดว่าอาจารย์กำลังสอนบทเรียนอันน่าเบื่อ ก็ลองไปทำงานสิ แล้วคุณจะรู้ว่าอะไรที่มันน่าอ่อนใจกว่ากัน กฎข้อที่ห้า การคิดคำแสลงใหม่ๆไม่ใช่เรื่องผิด เพราะว่าปู่ย่าตายายของคุณก็เคยทำมาก่อนแล้ว กฎข้อที่หก ชีวิตที่ยุ่งเหยิงของคุณไม่ใช่ความผิดของพ่อแม่ เลิกคร่ำครวญเกี่ยวกับสิ่งที่พลาดไปแล้ว แต่จงเรียนรู้กับมัน กฎข้อที่เจ็ด ก่อนที่คุณจะเกิด พ่อแม่ไม่ได้น่าเบื่อเหมือนที่คุณรู้สึกตอนนี้ พวกเขาต้องทำงานอย่างหนักมาจ่ายบิลต่างๆ ต้องซักเสื้อผ้าให้กับคุณ ต้องอดทนฟังคุณโอ้อวดในเรื่องไร้สาระ ดังนั้นถ้าคุณคิดจะทำเรื่องอะไรใหญ่ๆก็ตาม ช่วยเก็บตู้เสื้อผ้ารกๆของคุณให้สะอาดก่อนจะดีไหม กฎข้อที่แปด ชีวิตในโรงเรียนอาจจะตัดสินว่าคุณเป็นผู้แพ้หรือว่าผู้ชนะ แต่ว่าชีวิตจริงนั้นไม่ใช่ บางโรงเรียนสอนการเป็นผู้แพ้ด้วยซ้ำไป ให้คิดไว้เสมอว่ามีโอกาสมากมายในการทำสิ่งที่ถูกต้อง กฎข้อที่เก้า ชีวิตไม่ได้แบ่งเป็นเทอมๆ ไม่มีช่วงซัมเมอร์หรือพักร้อนให้คุณไปค้นหาตัวตน กฎข้อที่สิบ สิ่งที่เกิดขึ้นในโทรทัศน์ไม่ใช่ชีวิตจริง เพราะว่าในชีวิตจริงผู้คนต้องรีบเช็คบิลออกจากร้านกาแฟ และตรงดิ่งไปที่ทำงาน ผิดกับในละครส่วนใหญ่ที่คนมักจะออกจากที่ทำงาน มานั่งคุยกันในร้านกาแฟ กฎข้อที่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นกฎข้อสุดท้าย จงเป็นมิตรกับความเนิร์ด แล้วชีวิตของคุณจะไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครอีกต่อไป ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเคล็ดลับความสำเร็จของเจ้าพ่อ Microsoft ที่ใช้เพื่อสอนเด็กรุ่นใหม่ที่แสนจะใจร้อน และกระหายที่จะประสบความสำเร็จ ด้วยการสอนให้มองโลกตามความเป็นจริง และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น ด้วยความกระตือรือร้น นิลุบลไซงาม Voice ที วี รายงาน